สวัสดีครับ ตอนนี้ เราจะแนะนำสินค้าเปเป็นเปสำหรับ ใช้ในงานกู้ชีพกู้ภัยนะครับ เป็นใช้บนรถก็ได้นะครับ ก็เบื้องต้นนะครับก็จะมี ตัวเบาะนะครับ สามารถปิด กุญแจเพื่อไม่ให้เลื่อนตรงนี้นะครับ แล้วก็ วิธี ปรับขึ้นก็จะเป็น ไฮดรอลิก นะครับกดกดด้านนี้นะครับ แล้วก็ นี่นะครับ มันก็จะแข็งแรงแน่นนะครับ แล้วก็ใช้ก็กดเหมือนเดิมก็กดลงมานะครับ นี่จะเป็นล้อสำหรับช่วงหัว แล้วก็จะมี ล้อช่วงท้ายนะครับ ท้าย จริงๆตรงนี้จะเป็นเวลาเมื่อเข็นลงมาจากรถมาแล้ว ก็คือจะอยู่ด้านด้านด้านล่างเลย แต่สาธิตให้ดูก็คือ วิธีใช้นะครับ แล้วก็จะดึงลงมาจากรถนะครับ ก็ นะครับเป็นลักษณะนี้ ลอยนะครับ ทีนี้ ตัวนี้จริงจะไม่ขึ้นมาจริง จริงตัวนี้จะเป็นอย่างนี้นะครับแล้วก็ดึงเข้ามาเก็บรอบรอบผู้ป่วย แก๊กนะครับ ลงไม่ได้ครับ ทีนี้สามารถปรับระดับเป็นเก้าอี้ได้หนึ่งสองสามสี่นะครับห้าก็คือนอนเลย นะครับที่ใช้ก็แค่ ดันตรงนี้ลงมาทางล่าง แล้วก็เลื่อนขึ้นทางนี้เองครับ เราจะปรับเราจะปรับระดับไหนก็แล้วแต่ครับ ลักษณะนี้เราก็เก็บได้ นะครับ แล้วก็ เดี๋ยวเราจะปรับนอน นะครับ ทีนี้ วิธีเก็บตัวนี้ก็ดึง เรียบร้อยนะครับ ทีนี้ก็คือ ตัวนี้ก็จะเป็น ทั่วไปล็อกนะครับล็อก คราวนี้วิธีเข็นขึ้นผู้ป่วยนะครับเข็นขึ้นเหมือนเดิม นะครับ จะมีตัวกดด้านนี้นะครับ กดด้านนี้นะครับ เวลาเราต้องการให้แบบว่าขึ้นรถเราจะ ใช้ช่วงขาตรงนี้ ชน นะครับ ชน กับท้ายรถหรือว่า อื่นๆนะครับ แล้วก็กดตรงนี้ นะครับ ชนแล้วก็กดขึ้นมาเข้าใจนี่ เก็บเก็บ ของจริงไม่ต้องใช้มือนะครับพอดีมันเป็นเก้าอี้ไม่ได้สาธิตการรถจริงๆนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จะมีอุปกรณ์ที่แถมให้ก็จะเป็นอุปกรณ์เกี่ยว นะครับ สาย แล้วก็จะเป็นตัวนี้ ตัวนี้ก็คือ เราจะ ยึดติดกับรถนะครับ แล้วเวลาสมมติว่าเราเมื่อรถขึ้นไปแล้วเราก็จะ รถมันจะไม่ไหลนะครับ ก็วิธีการก็ดึงขึ้นแล้วก็เลื่อน ตัวนี้จะเป็นเกลียวล็อก กดเก็บ ก็คร่าวๆจะมีแค่นี้ครับขอบคุณมากครับผม เห็นหน้าพี่ใช่ไหมน้อง
ไม่